อัปเดตหน่อยล่าสุดนี้คือเพิ่งกลับมาจากสปปลาว
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างพี่ต่าย
ตอนนี้ปรากฏการณ์แบบห้างแตกมากรู้สึกยังไงบ้างพี่
อ๋อ ตอน ตอนแรกก็คิดว่ามี จะมีพี่น้องชาวสปป.ลาวไปให้กำลังใจนะคะ แต่ก็บ่คิดว่า เออ ห้างสิแตกขนาดนั้น
อืม
ก็ดีใจค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องชาวสปป.ลาว แต่ว่าที่ต้องขอขอบคุณที่สุดเลยนะคะ ก็อยากขอบคุณคุณวิน วิลเลียมนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของงาน
อืม
เอ่อ น้องก็คือฟังเพลงจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ได้เพลงของพี่ต่ายเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ แล้วเขาก็เป็นจริงๆเท่าที่สัมผัสนะคะ แล้วก็ติดตามไลฟ์สไตล์ของน้องเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจจริงมาก แล้วก็ใช้วิกฤตในช่วงโควิดนะคะ อ่า เดินตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ลงมือเอาจริงเอาจัง ลองผิดลองถูกนะคะ ได้ไม่ได้น้องก็คือผ่านการเรียนรู้มาตลอดนะคะ แล้วเขาก็จนได้มีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ซึ่งจริงๆอ่ะน้องทำกับ เอ่อ คนไทยเราหลายๆแบรนด์ด้วยนะคะแล้วก็คราวนี้เหมือน
ครับ
เหมือนกับอยากให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากบ้านเกิดของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็อยู่ในทุกครัวเรือน
อืม
ก็เลยใส่ชื่อว่าปลาแดกน้ำปลาแดกเพื่อนวินนะคะ ซึ่งก็คือน้ำปลาร้าที่ปรุงสุกเหมือนที่บ้านเราหลายๆแบรนด์
อืม
แต่ว่าทีนี้ว่าที่สปป.ลาวอ่ะยังไม่มีแบบนี้นะคะ น้องก็อาจจะเป็นผู้บุกเบิกที่สปป.ลาวนะคะ เราเองก็อย่างน้อย อ่า ได้รับโอกาสในการไปเปิดงานที่นู่นด้วยนะคะ แต่ก็อยากจะอวยพรให้กับน้องวินนะคะ ถือว่าไปแล้วต่างคนต่างได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันและกัน ได้ให้กำลังใจน้องว่าขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น้องตั้งใจอยากจะให้มันอยู่ในครัวเรือนของพี่น้องชาวสปป.ลาวจริงๆ ก็ขอให้เป็นแบบนั้นตลอดไปค่ะซึ่งน้องก็ขอบคุณตลอดเวลาที่เราไปร่วมงานกัน
อืม ครับอืม
ก่อนหน้านี้พี่ต่ายได้รู้จักน้องวินมาก่อนไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
อืม
เอ่อ ถ้าส่วนตัวต่ายเองไม่ ไม่ ไม่ได้รู้จักน้องวินนะคะ แต่เราก็ตามโซเชียลของเขาตลอดนะคะ แล้วก็คือก็จะตาม เอ่อ การสู้ชีวิตของน้องนะคะ แล้วน้องก็ถามย้ำว่า เอ้ย พอ พอน้องไปรับที่สนามบินก็ถามว่า เอ้ย เอ้ย ต่ายรู้จัก อ่า พี่พิมรี่พายบ่ เอ่อ ต่ายก็ตอบว่ารู้จักสิ เพราะที่ประเทศไทยอะดังอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็เป็นคนหนึ่งที่สู้ชีวิตเหมือนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าผมน่ะไม่ต่างจากพิมรี่พายเลย ผมก็สู้ชีวิตแบบนั้น แล้วก็ผมก็ใช้ อ่า วิกฤตโควิดนะคะ แล้วก็คือสู้ตามความฝัน แล้วก็บอกสู้ๆนะคะ
อืม
แล้วก็นั่นแหละค่ะ อ่า เราตาม แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยใน ในช่วงวันที่ ที่น้องเปิดโอกาสให้เราไปร่วมงาน
ครับอืมเขาก็
ค่ะ อย่างอย่างอย่างตอนนี้คือมีภาพกับพี่ต่ายหรือว่ากับเอ่อทางเอ่อเบลล่าเองอะไรเงี้ยแล้ววินเนี่ยคือได้รับความสนใจมากๆแล้วหลายคนอยากจะรู้ว่าเอ
อืม
เขาเป็นใครอะไรยังไง
เขาเป็นใครอะไรยังไงพี่ต่าย
อยู่ฝั่งทางประเทศลาวอะคะพี่ต่าย
อืม จริงๆน้องวินก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่อ่ามีชื่อเสียงในพศนี้เลยนะคะแล้วก็ในจังหวัดนี้โดยเฉพาะอ่าทุกวันนี้มันด้วยความที่ถ้าเราอยู่ในสื่อโซเชียลนะคะแล้วก็คือตั้งใจจริงในในในทุกเรื่องแล้วก็เท่าที่เห็นน้องตั้งใจจริงๆแล้วก็มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองมีทีมงานที่เขาสู้มาโดยตลอดนะคะลองผิดลองถูกทำคอนเทนต์ยูทูบอ่าโซเชียลมีทุกช่องทางเหมือนกันแล้วก็ อ่าแล้วก็เป็นคนที่แบบมีหัวในเรื่องของธุรกิจอยู่แล้วแล้วเขาก็ลงมือทำจริงจังอันนี้คิดว่าเขาน่าจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะจากที่พ่อแม่ก็สู้ชีวิตนะคะพ่อแม่เป็นราชการแล้วน้องก็อ่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยส่งเสียตัวเองไปด้วยจนมาถึงวินาทีนี้ที่มีวิกฤตโควิดเข้ามา
อืม
แล้วเขาก็คงใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองเรียนมาอ่าสู้ในทุกทางสู้จากที่มีทีมงานน้อยๆนะคะ แล้วเขาก็มีแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนแบบหลายร้อยคนแล้วตอนนี้นะคะซึ่งก็คิดว่าเอ่อการที่เขาลงมือและตั้งใจจริงตรงนี้จนทำให้สปป.ลาวเป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็พอสื่อโซเชียลมันถูกนำเสนอออกไปทำให้มาถึงที่บ้านเราได้พี่ต่ายคิดว่าก็น่าจะเป็นช่องทางนี้ที่น้องคือเป็นคนที่แบบจริงจัง
อืม
คนแซวว่าเขาเป็นเอ่อเศรษฐีลาวอะไรอย่าง
คนจะ
อา
เงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่ตาย
เออ
คน
<laughs>
confirm กับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะว่าเอ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาได้เป็นเศรษฐีลาวอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเป็นเหมือนแบบ
เป็น เออระดับแบบไฮโซรวยนักธุรกิจที่
ต่าง หรือเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
รวยมากจนถึงขั้นถูกยกว่าเป็นไฮโซอะไรเงี้ยพี่ต่าย
ค่ะอู้แต่ว่าอ่าสู้มาขนาดนี้แล้ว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 น้องก็ก็ก็มีทุกอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะเราเห็นคือแบบอายุยังน้อยมากนะคะแบบยี่สิบต้นๆเองนะคะแต่ว่า
อืม อืม อืม
คือแบบเหมือนผู้ใหญ่มากนะคะแล้วเขาก็จริงจังเอ่อเราเราคิดว่าสิ่งสิ่งที่เขาตั้งใจจริงตรงเนี้ยแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรเล่นๆเราก็เชื่อว่า ไม่ไม่ติดใจอะไรเลยหรือว่าไม่ผิดเลยที่หลายๆคนจะมองว่าวันเนี้ยเขามีทุกอย่างนะคะหรือว่าจะอยู่ในอ่าระดับไฮโซนะคะหรือว่าเป็นคนรวยหรือมหาเศรษฐีได้ก็อาจจะเรียกแบบนั้นได้จริงๆอย่างที่หลายๆคนคือให้ความสนใจในปัจจุบันนี้ค่ะ
อืม อืมอืม
ตอนนี้บอกมันก็เริ่มเปิดประเทศหรืออะไรอย่างงี้แล้วอะพี่ต่ายแบบมีงานต่างประเทศเข้ามาเรื่อยๆเลยไหมคะตอนนี้
ก็ ติดต่อ
อ๋ออ่างานที่ต่างประเทศมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเบิกฤกษ์ก็สิเป็นสปป.ลาว
ครับ
นะคะคือทุกครั้งเลยอ่าทุกครั้งที่ไปต่อพาสปอร์ตเราจะได้ไปที่สปป.ลาวก่อน <chuckles> นะคะแล้วก็ก็มีงานที่อ่ายุโรปนะคะแล้วก็มีที่อเมริกาก็มีติดต่อมาบ้างแล้วก็ที่อ่าออสเตรเลียก็มีติดต่อมาค่ะแต่ว่าตอนนี้อาจจะ
ครับ อืม
อ่าขั้นตอนของการติดต่อมีแต่ว่ายังไม่สะดวกว่าเออจัดงานที่ไหนจริงจังแล้วก็ได้กี่งานแล้วก็ถ้ามันไม่ตรงกับงานที่เมืองไทยก็สามารถไปได้ซึ่งตอนนี้คืออยากกลับไป
อืม อืม
ไปไปร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังอีกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปแบบสี่ห้าปีแล้ว
ครับ อืม